สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวพามาซ่อมบำรุงนะครับสำหรับ เครื่องตัดแต่งพุ่มไม้นะครับของ IMAX ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ 20 โวลต์ Together นะครับ ตัวเล็กกระทัดรัดใช้งานได้ดีเลยครับตัวนี้ก็ใช้งานมาค่อนข้างจะยาวนานแล้วนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการแกะนะครับข้างในเนาะ แล้วก็จะใส่พวกจระบงจระบีอะไรต่างๆเข้าไป แล้วก็จะได้เห็น ข้างในด้วยนะครับ ว่าลักษณะกลไกการทำงานต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะถอดน็อต4ตัวนี้นะครับ ซึ่งน็อต4ตัวเนี่ยเวลาเราถอดออกมาเราสามารถยกในส่วนตรงนี้ออกได้ทั้งแผงเลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องมาถอดพวกนี้ทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ ก็ถือว่าสะดวกดีมากนะเดี๋ยวผมทำการถอดเลยแล้วกันนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถอดแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าตัวสวิตช์มันมี safety อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ถอด แต่ว่าถ้าต้องการให้ปลอดภัยมากกว่านี้ก็ควรจะถอดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ นี่ครับ ถอดออกเรียบร้อย ก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าการถอดนี่ทำได้ง่ายมากเลยนะครับ ทุกคนนี่เห็นไหม มันก็จะออกมาเป็นเฟืองลักษณะแบบนี้เลยครับ ในส่วนของเฟืองตรงนี้เราสามารถดึงออกได้ด้วยนะ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าเฟืองตัวนี้เป็นเฟืองเหล็กขนาดใหญ่นะครับ หนามาก ดังนั้นแล้วจะต้องแข็งแรงเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับขับใบมีดนะครับ ใบมีดจะมีอยู่2ใบนะครับ ใบมีดจะมี2ใบ เวลาใช้งานเนี่ยใบมีดมันจะสลับขึ้นลงนะครับ อย่างใบมีดตัวนี้นะเวลามันหมุนนะมันจะสลับนะครับ บนล่างเนี่ยจะสลับกันนะ แต่นี่ผมลองขยับให้ดูมันก็จะไปพร้อมๆกันนะครับเนี่ยแต่ว่าจริงๆเวลาใช้งานมันจะสลับกันไปนะ ก็คือสลับตามตัวนี้เลยนะ เนี่ยตามเฟืองตัวนี้ มาดูด้านในกันนะครับ อันนี้คือเฟืองที่อยู่ด้านในนะครับ ตรงเฟืองเล็กตัวนี้จะเป็นเฟืองที่ต่อมาจากมอเตอร์นะครับ แล้วก็มาขับเฟืองทดตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ เวลาเราจะทำการ ซ่อมบำรุงนะครับ เราก็ใช้พวกจระบีนะครับ อาจจะเอาที่มันติดๆอยู่นี้นี่แหละครับนะ มาใส่เข้าไปตรงเฟืองนะครับ นี่ใส่เข้าไปหรือเราจะหาจระบีมาเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมหาจระบีมาเพิ่มนิดนึงนะ ก็ใส่เข้าไปนะครับ เพราะพวกนี้รอบมันไม่จัดมากเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ด้านในนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ เวลาใส่กลับคืนเข้าไปนะครับ เราก็ ใส่เข้าไปแบบนี้นะ เดี๋ยวผม เปิดเครื่องให้มันหมุนดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ครับ นะครับไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวขับใบมีดนะครับ สลับบนล่างนะครับเนี่ย ทีนี้เราจะมาทำการใส่นะครับ เวลาจะใส่เนี่ยง่ายๆเลยเราจะต้องนี่ให้มันตรงลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะเลื่อนตัวนี้นะครับ ดูไอ้จุดตรงกลางตรงนี้รูตรงกลางตรงนี้นะครับ เราจะให้มันเนี่ยครับเข้ากับตรงนี้พอดีเลยนะ ดังนั้นเราจะต้องขยับมานะครับ ให้มันอยู่กึ่งกลางประมาณนี้นะครับ เพราะไอ้ตัวล่างนี่มันก็จะอยู่กึ่งกลางเหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็ทำการประกบใส่เข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้คือมันยังไม่ลงล็อกดีนะครับขยับนิดหน่อย อันนี้คือลงล็อกดีแล้วนะครับ เห็นไหม ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราก็สามารถ ใส่สกรู4ตัวที่เราถอดออกมาเมื่อกี้นะครับ ใส่กลับคืนเข้าไป เรียบร้อยครับผม สำหรับการถอดซ่อมบำรุงนะครับสำหรับเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ IMAX ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เปิดให้ดูเนาะ นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับการซ่อมบำรุงเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ของ IMAX ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเราใช้ไปนานๆนะครับ เราก็เอามาแกะนะครับใส่จระบีไปสักหน่อย มันจะได้ช่วยยืดอายุการใช้งานของ ในส่วนของเฟืองเกียร์ต่างๆนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานมันก็จะใช้งานได้ไหลลื่นไม่ติดขัดนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ท่านไหนที่มีใช้งานอยู่ก็สามารถเอาวิธีการนี้นะครับไป ซ่อมบำรุงได้สำหรับเครื่องไม้เครื่องมือของท่านเองนะครับ ก็หวังว่าได้เป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับที่มีเครื่องมือตัวนี้ใช้งานอยู่ ยังไงถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ